ทนายตั้มเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะฝากข้อความถึงแม่แตงโมนะคะพร้อมกับมีการโพสต์ผ่านทางเพจค่ะหลังจากได้รับจดหมายจากแม่นะคะต้องบอกว่าล่าสุดค่ะเมื่อวานวันที่ 7 มีนา 2565 นะคะนายษิทราเบี้ยบังเกิดเนี่ยเลขาธิการมูลนิธิทีมทนายประชาชนค่ะก็ได้มีการออกมาเปิดเผยถึงกรณีที่นายดายศเดชจบค่ะพี่ชายของแตงโมนิดาเนี่ยได้มาปรึกษาในเรื่องของคดีน้องสาวว่าเจตนาของนายดายศเนี่ยก็ทำเพื่อน้องสาวเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเองนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตะขิดตะขวงใจกับสิ่งที่แม่แตงโมเนี่ยได้แสดงท่าทีออกไปถึงอยากให้ช่วยเป็นที่ปรึกษาโดยที่ตัวเองเนี่ยก็ยังไม่ได้รับเป็นทนายความในคดีนี้แต่อย่างใดนะคะเจตนาก็เพื่ออยากพิสูจน์ความจริงให้ปรากฏโดยทนายษิทราค่ะก็จะพานายดายศนะคะเข้าพบกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีเพื่อสอบถามความคืบหน้าของคดีค่ะในวันที่ 8 มีนา 2565 ก็คือเวลา 9 โมงเช้านะคะส่วนกรณีที่ได้มีการโพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวว่ามีพลตำรวจตรีอักษรชื่อย่อก็คือนอหนูเนี่ยขายข้อมูลความลับการสืบสวนคดีของน้องแตงโมให้กับบุคคลภายนอกและฝากให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรวจสอบด้วยเป็นการตั้งข้อสงสัยในเรื่องของการทำงานของตำรวจเพราะว่าเริ่มรู้สึกว่าไม่เชื่อมั่นในกระบวนการสอบสวน ที่มีตำรวจเนี่ยนำข้อมูลไปบอกให้กับคนภายนอกเสียเองซึ่งหากทางตำรวจเนี่ยต้องการข้อมูลดังกล่าวก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลเสมอแต่เบื้องต้นค่ะยังไม่ได้มีการนัดวันเวลาเอาไว้ที่จะเดินทางไปให้ข้อมูลดังกล่าวนะคะกับตำรวจทีนี้ค่ะหากทางตำรวจเนี่ยไม่ต้องการรับทราบข้อมูลก็จะเดินทางเข้าไปร้องทุกข์กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยตัวเองเพื่อที่จะให้ตรวจสอบกรณีของพลตำรวจตรีนอหนูต่อไปนะคะซึ่งใน Twitter เองค่ะก็ได้มีสมาชิกรายหนึ่งนะคะโพสต์เคสทนายตั้มแล้วก็แม่ของแตงโมเนี่ยทนายตั้มฝากถึงคุณแม่ว่าทำไมต้องห้ามพี่ชายหรือคนอื่นๆออกมาต่อสู้อยากทราบว่าคุณแม่คิดอะไรอยู่หรือว่าติดอะไรอยู่นะคะแล้วก็จะช่วยหาความจริงต่อไปไม่จำเป็นว่าจะต้องขออนุญาตแม่เพราะช่วยน้องไม่ได้เกี่ยวกับคุณแม่ลองไปฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
เห็นมีการออกมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการคลี่คลายคดี รวมไปถึงเกี่ยวกับนายพลคนหนึ่งที่มีการที่มีข้อมูลว่ามีการขายสำนวนอยากให้ชี้แจงเรื่องนี้ค่ะ
คือเกี่ยวกับนายพลคนนี้นะครับ ก็เอาสำนวนซึ่งเป็นความลับของการสืบสวนสอบสวนในคดีของน้องแตงโมนะครับ ออกไปเปิดเผยให้กับบุคคลภายนอกนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์เนี่ยเขาอาจจะไปให้ทางผู้ต้องหาก็ได้นะครับ ผมก็เลยต้องปรามไว้แล้วก็เดี๋ยวเรื่องนี้คงต้องให้ผบ.ตร.นะครับ มีการลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นจริงที่ผมพูดนะครับ ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
มีหลักฐานมีหลักฐานยังไงคะ
เรื่องจริงนี่ครับก็มีหลักฐานนะครับก็มีคนออกมาพูดถึงเรื่องสำนวนการสอบสวนอยู่นะครับเขาจะนิมิตมาเองไม่ได้อยู่แล้วนะครับ คือเอางี้เดี๋ยวพูดในนี้เลยว่าตอนแรกก็จะไลฟ์สดแล้วพูดนะครับ คือ มันเป็นขบวนการยังไงรู้ไหมครับ เรื่องนี้เนี่ยคือมีตำรวจนะครับพลตำรวจตรีนะครับเอาข้อมูลความลับเนี่ยออกมาให้กับบุคคลคนหนึ่งแล้วคนคนนั้นก็ออกมาตีคดีตีคดีนี่ทำยังไงนะครับ ก็มาแพมว่าตัวเองเนี่ยรู้นั่นรู้นี่นะครับแล้ว ให้ไปดู keyword คำเหล่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ามีการมาบอกว่า ก็ให้มาคุยกับผมนะมาคุยกับผม ให้มาคุยเรื่องอะไรเกี่ยวข้องอะไรนะครับหมายถึงพวกผู้ต้องหาเนี่ยก็คือพอถ้าผู้ต้องหาติดต่อไปนะครับก็เอาขายสำนวนสอบสวนให้นะครับแล้วก็เพื่อให้เขาเนี่ยนะครับรู้ว่าต้องถูกดำเนินคดีอะไรยังไงนะครับผมถึงบอกว่าไอ้พวกนี้มันเป็นขบวนการนะครับที่ซื้อขายสำนวนสอบสวนเอา มาเผยแพร่แล้วก็ไปข่มขู่ทางฝ่ายผู้ต้องหาเพื่อจะตีเงินนะครับ
ตำรวจคนนี้
มีเป็นขบวนการเดิมๆไหมคะ
พี่ตั้มคะในพลนอหนูเนี่ยเชื่อมโยงกับการทำสำนวนคดีไหม
เอาเป็นว่าพลตำรวจตรีนอนหนูดีกว่านะครับไม่ต้องไปบอกว่าเขาคือใครเกี่ยวข้องไหมแต่คิดว่าพี่ๆสื่อมวลชนน่าจะรู้กันหมดแล้ว
ค่ะ
ครับร่วมทำคดีด้วยไหมฮะดูแล้วหรืออยู่ห่างๆ
นะครับ ขอไม่บอกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะจำกัดวงเกินไปนะครับถ้าจำกัดวงเกินไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทได้นะครับ
ค่ะพี่คะหลังจากนี้เห็นว่าผู้บัญชาการภาคหนึ่งเนี่ยจะเรียกพี่เข้าไปสอบในฐานะพยานซึ่งมันอาจจะมีเรื่องนี้ด้วยเนี่ยเราพร้อมไหมคะพี่
อันนี้ข่าวมาจากไหนเอ่ยว่าจะสอบ
ล่าสุดอะค่ะเห็นว่าจะมีการเรียกสอบพี่เนี่ยเป็นพยานเพื่อที่เอาไปประกอบสำนวนคดีเนี่ย
ทางผู้บัญชาการภาคหนึ่ง ในเรื่องนี้
เอาจริงๆนะครับท่านผู้บัญชาการโทรมาหาผมด้วยตัวเองแล้วนะครับแล้วก็มีการนัดหมายกันแล้วแต่ตอนแรกนึกว่าจะเป็นความลับนะครับแต่ว่าสื่อมวลชนรู้แล้วก็ตามนั้นแหละครับ
วันนี้เข้าไปวันนี้เลยไหมฮะหรือว่า
ไม่ครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ครับ
พรุ่ง นี้พร้อมกับพี่ชายของคุณแตงโมเลยหรือเปล่า
ใช่ครับ
แล้วประเด็นเบื้องต้นมีการรับเป็นทนายให้พี่ชายคุณแตงโมไหมคะ
เรื่องนี้ยังไม่มีการรับเป็นทนายความนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมเนี่ยออกมา ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมให้กับน้องแตงโมและพี่เขาเห็นด้วยเราจะออกมาร่วมกันนะครับ
เมื่อเช้าพี่เขา
ไม่ได้ว่าในฐานะทนายความหรืออะไรนะครับในฐานะช่วยกันนำเพื่อน้องแตงโม
เป็นที่ปรึกษาอะไรแบบนี้ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าคุณแม่เขาไม่พอใจ
ก็อันนั้นเรื่องของคุณแม่ครับเรื่องนี้ผมคิดว่าคงจะไม่ต้องขออนุญาตคุณแม่นะครับเพราะว่าอันนี้เราทำเพื่อน้องแล้วนะครับเราไม่ได้ทำเพื่อคุณแม่
เป็นที่ปรึกษา
หลักฐาน
นะครับผมแล้วก็ไม่ต้องขออนุญาตอะไรทั้งสิ้น
เขามีหลักฐานใหม่อะไรที่มา
หลักฐานสำคัญที่ทนายตั้มออกมาต่อสู้ครั้งนี้ที่ยืนยันว่าจะต่อสู้ครั้งนี้เนาะ
หมายถึงพี่ดายศใช่ไหม
ที่พี่มีในมือที่พี่รู้เนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องอะไร
คือเมื่อวันก่อนนะครับที่ได้คุยกับทางพี่ดายศนะครับก็พอจะรู้อะไรมาแล้วแหละนะครับ เกี่ยวกับสำคัญเกี่ยวเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวคงจะต้องคุยกับเขาก่อนนะครับถ้าจะมาเปิดเผยกับสื่อหรือว่าจะให้สื่อถามเองดีที่สุดนะครับ
พี่แล้วประเด็นที่แม่บอกว่าพี่ดายศเนี่ยไม่
ทางพี่ชายเนี่ยพบพิรุธเหรอคะ
พบพิรุธ
สามารถเป็นผู้เสียหายได้เนี่ย
พบพิรุธครับพบพิรุธเกี่ยวกับการทำสำนวนคดีนี้นะครับ
แต่ว่าไม่พบ
ที่แม่บอกอะว่าเขาไม่สามารถเป็นผู้เสียหายได้ตรงนี้เราจะดำเนินการในฐานะอะไรยังไง
แล้วทำไมต้องไปจำกัดเขาว่าไม่ให้เขาเป็นผู้เสียหายครับคุณแม่นะอันนี้ต้องถามคุณแม่เลยเขาออกมาเรียกร้องเพื่อน้องนะคุณแม่ติดอะไรอยู่นะครับทำไมถึงไม่ให้คนอื่นเขาออกมาทำเพื่อลูกของคุณแม่เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับเอาในส่วนของคดีแพ่งนะตัวของคุณแม่มีสิทธิ์มากกว่านะครับแต่ในฐานะที่เป็นพี่ชายเขาก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยในสาเหตุการตายได้นะครับมีสิทธิ์ที่จะติดตามได้ นะครับ
ครับเหมือนรู้ว่าคุณแม่จะบอกว่าคุณดายศกับคุณแตงโมเนี่ยคนละพ่อกันแต่ตอนจริงๆแล้วในข้อกฎหมายเนี่ยแม้ว่าคนละพ่อจะสามารถร้องเรียนอย่างนี้ได้
ได้ครับญาติยังได้เลยแต่นี่ถือว่าเป็นพี่ชายนะครับ
สิ่งที่พี่ชายคาใจในสำนวนเนี่ยค่ะเกี่ยวข้องกับ5คนเหตุการณ์บนเรือหรือหลังจากการหรือเป็นเหตุการณ์ในการช่วยเหลือคะ
ที่ตอนนี้นะครับจากที่คุยกันเนี่ยเขามีความสงสัยทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้การของทางคนบนเรือหรือว่าสภาพบาดแผลหรือจุดที่มีการตกนะครับแล้วก็แม้แต่ตัวเรือเองว่าตรงไหนกันแน่นะครับแล้วก็การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
แต่เขายังไม่มีข้อมูลใหม่หรือว่าหลักฐานใหม่อะไร
เขามีอะไรที่เขารู้อยู่แล้วแต่เพียงแต่เขาไม่เคยพูดออกสื่อเท่านั้นเองนะครับ
พรุ่งนี้ในการจะไปพบตำรวจจะเอาหลักฐานหรือข้อมูลตรงนี้ไปด้วยไหมคะ
เราคิดว่าเราจะไปในแนวว่า เรามีข้อสงสัยแล้วกันแล้วก็ให้ตำรวจเนี่ยนะครับมีการสืบสวนสอบสวนนะครับ
ตรงนี้มันมีน้ำหนักในทางรูปคดีไหมคะสิ่งที่
คาดหวังไหมครับ
มีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับที่ผมยังไม่ได้บอกพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยนอกจากเราจะไปสอบถามตำรวจเพื่อคลายข้อสงสัยแล้วเดี๋ยวเราจะ
ดายศ
และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม